3 เดือนที่ผ่านมาไม่ได้เจอฝนเลยครับผ่าวิกฤตแล้งมาได้มีเทคนิคอะไรครับ
แต่กอดีครับเขียวดีครับ
สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้มายืนอยู่ในไร่อ้อยแล้งๆครับ นะครับ3 เดือนที่ผ่านมานะครับไม่ได้เจอฝนเลยครับ เดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของไร่อ้อยครับว่ามีการดูแลไร่อ้อยนะครับในสภาพแล้งอย่างไรเพราะไม่มีระบบน้ำเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวกันเลย
ผมชื่อพ่อน้อยครับ
พ่อน้อย
ครับ
พ่อน้อยไร่อ้อยอยู่บ้านไหนเนี่ย
ตำบลห้วยเม็ก อำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับทั้งหมดกี่ไร่ครับ
ครับ 5 ไร่หัวครับ
5 ไร่กว่านะครับแล้วอ้อยนี้เป็นตอที่เท่าไหร่เนี่ย
ตอนแรกครับ
ตอแรกเลย
ครับ
เริ่มปลูกเลย
ครับ
อายุ
ประมาณ3 เดือนครับ
3 เดือนเนาะนะครับตามที่ ได้พูดคุยกันก่อนหน้านี้อายุ3 เดือนเขียวสวยแต่กอดีสูงเสมอกันเป๊ะๆแบบนี้ไม่มีระบบน้ำเข้ามาช่วย ผ่าวิกฤตแล้งมาได้มีเทคนิคอะไรครับ
ผมใส่โฟทีครับ
ใส่โฟที
ครับ
ฉีดไปจักเทือละ
3 เที่ยวครับ
3 เทือแล้วเนี่ยต้องพาพูดอีสานถึงจะมีแรง
ครับ 3
<laughs> นะครับฉีดไป3 เทือแล้ว
ครับ
ผลลัพธ์ที่ได้เป็นอย่างไรว่าวไปโลด
แต่กอดีครับเขียวดีครับ
นะแต่ก็ดีเขียวดีนะครับแล้วมันโตเสมอกันแบบนี้นะครับแต่ก่อนมันเป็นแบบนี้ไหม
ไม่เป็นแบบนี้ครับ
หมายถึงว่าแต่ก่อนที่ไม่ได้รู้จักผลิตภัณฑ์นะ
ครับ ครับ
แล้วแต่ก่อนเนี่ย ต้องใช้ปุ๋ยเยอะมากน้อยแค่ไหน
ใส่ปุ๋ย2 เที่ยว 3 เที่ยวครับ ยังเขียว
อันนี้เราใส่ปุ๋ยไปยัง
ใส่แต่ห้องพื้นที่แหละครับ
อ๋อใส่แต่รองพื้น
ครับ
นะแต่ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยบำรุงอะไรเลย
ครับ
โอเคแล้วแบบนี้เนี่ยคิดว่าเราจะได้ลดการใช้ปุ๋ยไหม
คิดว่าขี่รถที่ครับมันเขียวแล้วครับ
นะครับ
แต่ก็ดีแล้ว
โอเคนะครับ นี่คือผลลัพธ์ของการนะครับใช้กลุ่ม 4T ในการดูแลไร่อ้อยแล้งๆนะครับ คิดว่าน่าจะได้ผลลัพธ์ที่เพิ่มขึ้นไหม
คิดว่าน่าจะได้ครับ
นะครับ
เขียวดีครับ
แบบนี้เนาะเอาใจช่วยครับขอให้
ครับ
พี่น้อยมี ผลลัพธ์ในเรื่องของไร่อ้อยเนี่ยน้ำหนักเพิ่มเนาะ
ครับ
นะครับแล้วก็โตดี กอใหญ่ นะครับน้ำตาลก็มานะครับป้องก็ยาว น้ำหนักก็ได้นะครับ ถ้าได้แบบนี้อย่างที่นัดบอกเนี่ยดีไหม
ดีครับ
เพียงเสกให้เลย <laughs> โอเคนะครับคุยกันสนุกสนุกนะครับวันนี้ต้องขอบคุณครับพี่น้อยครับที่เปิดโอกาสให้เรามาพูดคุยในส่วนของไร่อ้อยแล้งๆนะครับ ซึ่งเคล็ดลับเทคนิคของแกก็ง่ายๆครับแค่เอา 4T กับอะมิโนโกมาส่งเสริมในการเจริญเติบโตของไร่อ้อยแล้วก็ลดการใช้ปุ๋ยลงครับเพราะว่าปุ๋ยก็ราคาค่อนข้างแพง
4T ช่วยเพิ่มแป้งและน้ำตาลให้กับพืช สร้างความพร้อมในการออกดอกออกผล ป้องกันการหลุดร่วงของดอกและผล เพิ่มขนาดของผลให้เติบโตจนสุดสายพันธุ์ พืชพันธุ์ของท่านจะออกดอกออกผลเป็นเงินเป็นทอง 4T เพื่อนคู่คิด มิตรคู่ใจของเกษตรกร อะมิโนโกช่วยเร่งการแตกกอของพืช ช่วยในการป้องกันโรคที่เกิดจากทางรากและทางใบ ส่งเสริมการดูดซึมธาตุอาหารของพืช ให้พืชได้รับสารอาหารอย่างเต็มที่ เพิ่มความสมบูรณ์แข็งแรงของพืช ให้ทนต่อสภาพแวดล้อม ช่วยลดต้นทุนปุ๋ยลง แต่เพิ่มผลผลิตมากขึ้น
วันนี้ต้องขอบคุณพี่น้อยมากเนาะ
สวัสดีครับ
ผมณัฐพงศ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ